เอ่อ เมื่อวานนี้มีเรื่องของเศรษฐกิจสหรัฐนิดหน่อยก็คือว่า อ่า อะไรนะ อ่า รัฐมนตรีคลังใช่ไหมคะ คุณเทพชัย สกอตต์ เบเซนต์ ของสหรัฐที่บอกว่าไม่มีอะไรเป็นเครื่องยืนยันได้นะว่าสหรัฐจะไม่เจอภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะ
ครับ
เพราะว่าดูโควิดสิมีใครคาดเดาได้บ้าง เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็คาดเดาได้ยากเขาว่าอย่างนี้ ก็หลายๆคนก็เริ่มจะแบบ
ครับ
อืม ยังไงดีนะ เศรษฐกิจสหรัฐ เพราะว่านอกจาก เอ่อ รัฐมนตรีคลังแล้วเนี่ย เจ พาวเวล ซึ่งเป็นประธานเฟด ประธานธนาคารกลางของสหรัฐนะคะ เขาก็บอกกับนักข่าวเหมือนกัน ว่าแบบแสนขึ้นภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย มีส่วนในการทำให้เฟดปรับคาดการณ์ โดยเขาบอกว่าชัดเจนว่าบางส่วนของนโยบายอันนี้เนี่ยมีแนวโน้มจะทำให้การเติบโตลดลง ทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงขึ้น
Positioned the way
อันนี้ก็เลยหลายๆคนก็กำลังเล็งกันอยู่แหละว่าทรัมป์จะทำยังไงกับ
ครับ
อ่า เดือนต้นเดือนเมษายนนี้ที่จะทบทวนนโยบายภาษีสินค้านำเข้าของสหรัฐด้วย
ใช่
ค่ะ
Looking ahead,
ครับคือตอนนี้
the new administration is in the process of implementing significant policy changes
ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน หลายประเทศที่
the
ขึ้นจอเรดาร์ในเรื่องของการขึ้น
ค่ะ
trade, immigration, fiscal policy, and
ภาษีศุลกากรของ อเมริกาแล้วล่ะ
ค่ะ
วันที่สองที่จะมาถึง เนี่ย
it is the net effect of policy changes, other policy developments in some of these areas, especially trade policy, uncertainty around the
จะเป็นวันที่กระทรวงพาณิชย์ของอเมริกา นะครับกับ ตัวแทนการ ค้าของอเมริกาเนี่ยจะ ต้อง
ค่ะ
changes and their effects on economic
ตัดสินชะตากรรมของประเทศเหล่านี้ว่าจะตอบโต้ ด้วยการ
exercise.
ขึ้นภาษีศุลกากร แค่ไหนยังไงนะครับเพราะว่าอเมริกาถือว่าประเทศเหล่านี้ซึ่งรวมถึง
ใช่
Policy and trade forecasts are always subject to uncertainty.
ประเทศไทยด้วยเนี่ย ได้เปรียบทางด้านการค้าอเมริกามาตลอด เลย
Uncertainty today is unusual.
แต่ว่าล่าสุดนะครับรัฐมนตรีคลัง ก็คือสกอตต์เบสเซนนะครับบอกว่าอ๋อพอถึงสองเมษายนเนี่ยก็ไม่ใช่หมายความว่าจะขึ้นภาษีทันทีกับทุกประเทศนะ
nine percent
เพราะว่าบางประเทศเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการพูดคุยการเจรจาอยู่
Is well positioned to deal with the risks and uncertainties that we face in pursuing.
และถ้าภายในวันที่สองเมษายนเนี่ยประเทศเหล่านี้นะครับปรับตัวทันนะครับ
ค่ะ
มีการ มีการตอบสนองกับอเมริกานะครับตามข้อเรียกร้องเรื่องกำแพงภาษีเนี่ย เรื่องเงื่อนไขทั้งหลายทั้งเป็นที่เป็นภาษีศุลกากรด้วยหรือที่ไม่ได้เป็นภาษีแต่เป็นมาตรการที่ถูกมองว่ากีดกันการค้านะครับเป็น tariff กับ non tariff barriers นะครับอเมริกาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตอบโต้อย่างหนักหน่วงหรือตอบโต้เลยด้วยซ้ำไปนะครับกับประเทศเหล่านี้
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่สองเมษายนคือคุณคุณแคลร์ก็คือว่า
เรื่อง ค่ะ อา ค่ะ
ทางรัฐมนตรีคลังก็บอกว่าก็จะ ส่งรายก็จะมีชื่อประเทศเหล่านี้ใช่ไหมครับที่เป็นเป้าที่จะถูกตอบโต้เนี่ยก็จะส่งบัญชีรายชื่อสินค้าทั้งหลายเลยที่จะบอกเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยคุณได้เปรียบเราแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะและเราจะตอบโต้แบบนี้ด้วยการขึ้นภาษีของคุณสินค้าของคุณจากประเทศของคุณเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณต้องตอบว่าแล้วคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงถ้าไม่ทำตามก็จะขึ้นภาษีตามที่ว่านี่ครับประเทศไทยก็ก็เป็นห่วงนะครับว่า มันน่าจะจะอยู่ในข่ายนี้ด้วย ตอนนี้เขามี list ที่เรียกว่า
ค่ะ
Dirty สิบห้า ก็คือประเทศ
<chuckles>
ที่เป็นในเป้าหมาย สิบห้า ประเทศ Dirty สิบห้า Dirty แปลสกปรกนะแต่ว่าไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยได้
โอ้โฮ
ฟังแล้วมันดูดูไม่ไม่ดุดันเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็คือประเทศ สิบห้า ประเทศที่จะตกเป็นเป้าของการถูกขึ้นภาษีที่เรียกว่า reciprocal tariff ก็คือภาษีแบบตอบโต้อะ เพราะว่าที่ผ่านมาประเทศเหล่านี้ภาษีที่มีต่อสินค้าอเมริกามันสูงเหลือเกิน
ค่ะ
แต่ว่าเวลาสินค้าที่ส่งมาอเมริกาเนี่ยไม่มีภาษีเลยหรือมีน้อยมากเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่จะเอา
อืมเขาหาว่า
นะครับ
ได้เปรียบดุลการค้าเยอะไป นั่นแหละค่ะ ก็ต้องรอดู
และ
คือที่มา ที่มา ที่มาที่ไปของอันเนี้ยมันคือ เมื่อวันที่ทรัมป์รับตำแหน่งเลยอะ คือเขาออกคำสั่งให้ศึกษารีวิวเรื่องนโยบายการค้าอะไรทั้งหมด แล้วก็ให้เน้นไปที่จีนด้วยนะ แล้วก็คือเนี่ยต้นเดือนเมษาเราก็จะมาทราบกัน แต่เอาจริง ๆ ประกาศให้ชัด ๆ ก็ดีนะคะ เหมือนกับนักลงทุนจะได้เดาทางถูกไงว่าจะโดนอะไรบ้าง ได้ปรับตัวถูกว่าจะลงทุนยังไง ปรับพอร์ตกันหน่อย
เพื่อเพื่อความสบายใจนะครับนายกรัฐมนตรีของเราคุณแพทองธารชินวัตรก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาว่ารัฐบาลเตรียมตัวตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ค่ะ
รวมทั้งภาคเอกชน ผ่านทาง สามสถาบันกกรนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนเนี่ยให้ร่วมมือกันรับมือกับ มาตรการทางด้านภาษีของ โดนัลด์ทรัมป์แล้วนะครับในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณพิชัยนริพพันธ์ก็ให้ความมั่นใจเช่นเดียวกันนะครับว่ามีแผนแล้วล่ะในการรับมือกับสิ่งที่จะ
ค่ะ
ตามมาจากจาก จากคำขู่ของทรัมป์ที่จะ ตั้งกำแพงภาษีกับสินค้าจากประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆนะครับ
ใช่ ก็มียกตัวอย่าง อย่างเช่น เรื่องของการจัดซื้อสินค้าของภาครัฐ อย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบ เอ่อ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนการกำหนดสัดส่วนให้หันมาซื้อสินค้าที่ เอ่อ เป็นผู้ผลิตของไทยมากขึ้น ช่วยผู้ผลิตไทยไปก่อนช่วงนี้ เพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการส่งออกหรือเปล่า โดนภาษีนำเข้าจากสหรัฐ ก็อาจจะส่งออกสหรัฐได้น้อยลง อะไรประมาณอย่างงี้ ก็ต้องปรับตัวกันไป